กินข้าวกับหยัง
ปลาช่อนปลาช่อน
อ้าวบ่คือได้ปลา
มันเด้อไปเด้อ
ปลาทึดมาบอกทื่อรอบบ่
งมเอา งมเอาปลา สำเสา ปลาจังหนาว
มันหนาวแล้วไปงมปลาติ
<laughs>
โอ้ยได้กินปลาค้อล็อกอีก
ปเตะน้ำคุณจุงลุงอ่ะ งมเอา มันจางหนาวเด้
ลงนกปัก
มาเด้อมาเด้อทั่วพระแก้วก็มีเนี่ย
เออ มักโทก็มีผัก
เจ็บเอ้ยเจ็บเจ็บ
เออ
ไอ้บุ๋ม ไข่หางหั่ง
ไข่หั่งๆก็มี มื้อนี้ป่งจักแม้มื้อนี้นะ
ส่งแม่
ส่งแม่ได้ลูกจักโต
10นี่ละ แม่ละ5ตัว บ่หมาน
เลี้ยงเสียมาเลี้ยงใส่กรงแล้วเลี้ยงธรรมชาติ
เองแต่กงแต่ หัวอาหารเขากิน
แต่หัวอาหารถ้ามันกินเนาะ มันจังอันนี้ มันจังใหญ่เร็วเลี้ยงใส่หัวอาหาร มากินข้าวนำมันตาตูนเด้อสุคูสุคนเด้อตาตูนกินข้าวกับ มีป่นกบ น้ำพริก จ่ามปลาค้อ กินกับผักไข่ต้มพร้อมเด้อพี่น้อง
ไข่โหน
กินไข่ห้างหั่งพร้อม
มีแต่ไข่นี่ไข่สดใหม่จากรถสดจากฟาร์ม
มีไข่ต้มคู่มื้อเด้อกินข้าวก็ได้มีน้ำพริกมี ผัก
ปลาช่อน
ต้องกินแก้มคู่มื้อ
ปลาช่อน
ปลากระปิ้งเทื่อละ4ตัวเอามันจะกินบ่หมด กินบ่หมดแล้วมันบ่แซ่บเด้อพี่น้อง มากินนำกัน
มาคู่คนมา
มากินนำตาตูนเด้อคู่คู่คนเด้อมื้อนี้ตาตูนกินข้าวสายแหน่จักหน่อย9 โมง กินข้าว9 โมงเด้อมื้อนี้นะ
ข้าวสวยวันนี้ล่ะ
ข้าวสาย